เมนูวันหยุดประจำปีเราสามารถที่จะมาเพิ่มได้นะครับ เพิ่มวันหยุดประจำปีนะครับ อย่างเช่น ในกรณีที่เรามีการหยุดนะครับ วันที่ 1 ก็คืออาจจะเป็นวันแรงงานใช่ไหมครับ ชื่อวันนี้อาจจะตั้งนะครับ วันผมตั้งชื่อวันนะครับ วันแรงงานนะครับ แล้วก็วันที่หยุดนะครับ ก็มาใส่ข้อมูลวันที่เราจะหยุดไป อย่างเช่น เป็นวันที่ 1 เดือน 5 ใช่ไหมครับ 2 เป็นปีคริสตศักราชนะครับผม 2022 จำนวนวันที่หยุดก็คือจำนวน 1 วันนะครับผมทำการกำหนดไว้ นี่ก็คือวันแรงงานนะครับ ซึ่งมันจะมีผลต่อเนื่องกับของการตั้งสรุปรายงานว่ามีการมาทำงานในวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ นั่นก็คือการตั้งค่าวันหยุดนะครับ ถัดมานะครับผมก็เป็นเมนูของเรื่องของการตั้งหลังจากที่เราตั้งกะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องมาตั้งตารางทำงานให้กับพนักงานนะครับผมพอเรากดเข้ามาที่ตรงนี้ โดยหลักการของหน้าต่างของการตั้งตารางทำงานอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีการถูกตั้งค่าอัตโนมัติไว้นะครับผมรวมถึงในกรณีที่เราไม่ได้ตั้งให้การทำงานเป็นอัตโนมัติ เราอยากจะทำการแก้ไขนะครับ คนรหัสนี้นะครับผมถ้าเราจะทำนะครับ เราจะทำยังไงมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกดที่ชื่อพนักงานที่ต้องการแล้วก็กดตั้งตารางทำงานนะครับ จากนั้นกดข้อมูลลบออกนะครับ กดบวกใหม่นะครับ เลือกตารางทำงานให้กับของคนนั้นนะครับผมจากนั้นก็มาใส่ช่วงเวลาที่มันไกลขึ้นนะครับผมอาจจะใส่เป็นปีให้มันยาวขึ้นปุ๊บขึ้นมา ตรงตั้งตารางการทำงานอัตโนมัติตรงนี้อาจจะไม่ต้องใส่ไว้นะครับ เพราะว่ามันเป็นข้อมูล fix อยู่แล้ว หลังจากที่เรากดโอเคก็จะเห็นว่านะครับมาดูในชื่อของตารางกะนะครับผมเขาก็จะถูกเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกสาระสำคัญนะครับที่เรามาดูกันในวันนี้นะครับผมที่รายงานนะครับผมเราสามารถที่จะมากดคำนวณ หลังจากที่เราตั้งค่าในเรื่องของตารางเวลาเซตเวลาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามากดที่ปุ่มคำนวณ ตรงนี้ก็จะมีการคำนวณข้อมูลออกมานะครับ ในกรณีที่มีข้อมูลเข้าข้อมูลออกก็จะมีอยู่ในช่องต่างๆที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผม ส่วนถ้ามีการมาสายก็จะมาอยู่ในช่องสายหรือออกก่อนนะครับ ถ้าเป็นขาด OT ตัวนี้ก็จะอยู่ภายใต้เงื่อนไขนะครับ เราสามารถทำสัญลักษณ์ของการเข้าออกงานได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าในเวลาที่เรามีการเรียกข้อมูลออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว A ก็คือ absent คือขาดงานนะครับผมก็คือไม่ได้เข้างาน ก็จะเป็นขาดงานทั้งหมด 25 วัน ข้อมูลอื่นๆก็จะไม่มีนะครับ เพราะว่าในตัวอย่างนี้ไม่มีการสแกนนะครับ รายงานถัดมาก็จะเป็นสรุปเวลาเข้าออก พวกนี้ก็เป็นสรุปเหมือนกันนะครับ มีรหัสที่เราให้ทางผมเลือกผมเลือกเป็น My Office ไปนะครับ ก็จะคำนวณมาทั้งหมด นะครับผมแล้วก็จะสร้างเป็นรายงานเข้าออก ก็จะเห็นได้ว่าก็จะมีแผนกนะครับ มีในแต่ละแผนก ในแต่ละแผนกที่เรามีการกำหนดขึ้นมานะครับผมจะมีการเข้างาน มากี่คนสายออกก่อนพวกนี้พวกลากิจลาป่วยถ้าเรามีการคีย์ข้อมูลเนี่ยมันจะมีปรากฏขึ้นในส่วนของตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน แล้วก็จะเป็นรายงานสรุปตามแผนก ตอนนี้ก็คือเป็น summary รวมทั้งหมดว่ามาทั้งหมดกี่คนนะครับ แล้วก็ขาดทั้งหมดกี่คน พวกนี้มันจะเป็น summary ในเรื่องของตัวแผนกนะครับ ถัดมาก็จะเป็นของ เข้าออกตามตัวนี้เข้าออกตามช่วงเวลาทำงาน ในกรณีที่มีการสแกนเข้าออกในแต่ละวันนะครับ ก็จะมีเวลาเข้าเวลาออก เวลาเข้าเวลาออกในช่องตรงนี้นะครับ เข้าออกเข้าออกนะครับ ตรงไหนถ้าไม่เป็นตารางเวลาตรงนี้ก็จะเป็นค่าว่างไว้นะครับ ใน 1 บรรทัดนี่จะมีอยู่ทั้งหมด 10 วันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ1จะมีอยู่ทั้งหมด 10 วัน ถัดมาก็จะเป็นรายงานของ เข้าออกด้วยสัญลักษณ์ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ คล้ายกับตัวเลข คล้ายกับตัวแรก รายงานตัวแรกก็จะเป็นตัว absent นะครับ มีตัว A ก็คือขาดงานทั้งหมด ถ้ามีการเข้างานก็จะเป็นตัว N นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเข้าออกด้วย สรุป OT OT ก็จะเป็น OT ปกติ แล้วก็ OT วันหยุดนะครับผม หรือวันคณะขัตฤกษ์ก็จะมีแยกออกมาให้อยู่ 3 ส่วนนะครับ ถ้ามีการมาสแกนในวันหยุด แล้วก็เป็น สรุปรายบุคคลนะครับผม ถัดมานี่ก็จะเป็นเมนูที่เป็นเมนูของ เวลานะครับ ถ้ามีการเข้าออกงานนะครับ ผมก็จะมีเวลาเข้าเวลาออก เวลาเข้าเวลาออกสายแล้วก็ออกก่อน แล้วก็งาน OT สัญลักษณ์ก็คือเป็นตัว A คือ absent นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ทำงาน นี่ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของรายงานของตัวที่อยู่ใน เข้าออกในแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะครับ แนวตั้งนี่ก็เป็นเหมือนกันนะครับผม กด process นะครับ อันนี้ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าต่างรายงานเข้าออกเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเราจะเอาข้อมูลออกมาใช้งานจริง ๆ แล้วนะครับ ก็คือว่า เวลาที่เราจะ export ข้อมูลออกมาใช้งาน เราสามารถที่จะ คำนวณนะครับ แล้วก็ ทำการ ส่ง text file ในลักษณะของที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ออกไปใช้งานได้นะครับ ว่าเราจะเอาข้อมูลออกไปใช้งานในแบบไหน โดยการกดที่ปุ่ม export file นะครับผม แล้วเราก็ เลือก หรือว่าเราจะคลิกขวานะครับผม เราจะคลิกขวา เราคลิกขวาเสร็จแล้วก็มาเลือกที่ Advanced Export นะครับผม เราก็จะสามารถที่จะเลือกใช้เทมเพลตในการตั้งที่ถูกกำหนดไว้นะครับ ว่าตำแหน่งที่เราถูกเซฟไว้ตัวนี้เป็นอะไร เดี๋ยวผมกด Start Export นะครับ ก็จะทำการ Export ข้อมูลออกไปนะครับ แต่ว่าในเครื่องนี้ยังไม่ได้ลงของตัวที่เป็น Excel นะครับ ก็จะ ได้เป็นไฟล์ Excel ชื่อว่า in out report ออกมาให้เราเอาไป ใช้งาน ในของข้อมูลสรุปการคำนวณนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ ข้อมูลสรุปการคำนวณดูแท็บตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเซฟหรือ Export ออกไปเป็น ลักษณะของตัวไฟล์ได้นะครับ เรามาเลือกหัวข้อที่จำเป็นนะครับผมแล้วก็กดที่ปุ่มใช่ แล้วก็เลือกเมนูที่จะเซฟ ออกมา แล้วก็มาเอาตั้งชื่อไฟล์ที่จำเป็น แล้วก็เซฟเพื่อเอาข้อมูลออกไปใช้งาน ได้นะครับ นี่ก็คือเป็น เมนูที่เวลาเราจะเอาข้อมูลคำนวณที่ถูกสรุปแล้วมาใช้งานจะดูอยู่ที่ข้อมูลสรุปการคำนวณนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเมนูที่เป็นรายละเอียด ตอนนี้ก็จะเป็นข้อมูลสรุปการคำนวณ ซึ่งมันจะประกอบไปด้วยข้อมูลนะครับ อย่างเช่นนะครับมา ทำงานทั้งหมดกี่วันนะครับผมขาดกี่วัน OT นะครับผมแล้วก็มีมาทำงานจริงๆ กี่วัน แล้วก็มีการลาทั้งหมดกี่วันนะครับ แยกเป็นลาป่วยกี่วัน ลากิจกี่วัน ลาพักร้อนกี่วัน พวกนี้มันจะอ้างอิงในการสรุปในหน้าต่างของที่เรากดคำนวณตั้งแต่วันที่เริ่มต้นนะครับของเดือน จนถึงวันที่สิ้นสุดที่เราอยากจะคำนวณนะครับ มันจะได้เอาข้อมูลณตรงนี้แหละครับ เอาไปใช้ในเรื่องของการทำสูตร Excel หรือว่าการเอาไปคำนวณเงินเดือนในรูปแบบอื่นๆ ได้ ก็จะใช้ตารางของที่เราใช้กำหนดข้อมูลสรุปการคำนวณตรงนี้เข้าไปใช้นะครับ